วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้มาในเกม Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมมารีวิวตัวละครที่อยู่ใน Star Pass นะครับที่อยู่ใน Star Pass Ultra เลยนะครับผมนี่ครับนี่ Star Pass ใหม่นะฮะก็เป็นของ My Hero Academia นั่นเองนะครับตัวของเดกุกับโทมูระเนี่ยจะทำเป็น เจ็ด ดาวได้นะครับซึ่งของเดกุเนี่ยจะเป็นของฝั่งฟรีนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นของ Ultra Pass นะครับผมก็คือเขาเรียกอะไรแบบว่า Ultra มันสามารถได้จากการที่เรา summon ที่ตู้ Z นะครับผมเนี่ยตู้ Z ตรงนี้มันจะมีโอกาสที่ Star Pass มันจะมานะครับซึ่งหน้าตาของ Star Pass นั้นเป็นยังไงนะฮะหน้าตา Star Pass ก็ไม่ใช่ฮะครับนี่ครับ Star Pass จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าถ้าถ้าใช้ไม่ได้ให้กด unlock ก่อนนะครับแล้วกด consume นะครับมันจะใช้นะครับโอเคก็มันไม่สามารถ trade ได้แล้วนะไอ้ Star Pass พวกนี้ไม่สามารถ trade ได้แล้วมีน้องคนหนึ่งนะครับทักมาบอกว่าพี่ครับขอ Star Pass สักอันได้ไหมเอาจริงๆก็อยากให้นะเพราะว่าผมผมมีผมมีแล้วใช่ไหมแต่คือมัน trade ไม่ได้แล้วนะครับโอเคพอเราใช้ไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะปลดล็อกนะครับซึ่งวิธีการดู tier ก็ดูตรงนี้ใช่ไหมนี่ดูตรงนี้นะครับไอ้หลอดตรงนี้เต็มปุ๊บก็จะเป็น tier สองนะครับแล้วก็ไอตัว tier ที่จะ unlock ต่อไปเนี่ยอีกสี่สิบสองชั่วโมงเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นมันจะเป็นของพวกนี้นะน่าจะประมาณสักสิบนะเออสิบเนี่ยตรงนี้ตัวใหม่ก็จะมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูครับว่าตัวละครตัวของโทมูระตัวนี้นะครับผม True Evil นะฮะว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับนี่ครับเป็นธาตุมืดนะครับทุกคนผมก็ได้ทำการเอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆนะผมไม่มีตัว อี เอ็กซ์ พี ที่จะทำมันแล้วนะครับเพราะว่าไอ้โหมดที่ใช้ตั๋วนะครับผมตั๋วฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อ่ะตอนนี้มันเข้าไม่ได้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าคนอื่นเป็นไหมครับที่มันใช้ตั๋วในการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ไม่ได้มันมีโหมดใหม่มานะก็มันไม่สามารถทำได้ครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมงงมากเลยทำไมมันเข้าไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าช่างมันแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักวันมันคงแก้นะครับโอเคครับโทมูระนะครับผมนี่ครับเป็นธาตุมืดนะครับธาตุมืดวางพื้น damage เวลหนึ่งนะครับอยู่ที่ สองพัน นะครับแล้วก็สามวิตีทีหนึ่งระยะ ยี่สิบ ค่า cost ในการวางอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะครับวางได้ wave สองนะฮะมี category ห้าตัวนะครับ boost damage ถ้าเราเอายืนไว้ตัวหน้าเนี่ยนะครับ boost สิบนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็เรียกได้ว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีภูมิหลังที่นั่นแหละครับก็หลายๆคนก็น่าจะรู้กันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นยังไงครับตัวละครนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะตีเร็วขนาดไหนนะสามวิคือมันตีเร็วมากนะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวสเกลมันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับนี่คือห้าดาวก่อนนะครับห้าดาว เป็นธาตุมืดผมคิดว่าไม่น่า slow ครับเดี๋ยวลองดูกันไม่น่า slow นะอ่ะผมเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเปิดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหกร้อยห้าสิบครับวางนะครับ มีแอนิเมชันยืนด้วยนะฮะ นี่ครับโอ้โหมือปิดหน้านะฮะอ่าเราดูกันเป็นไง มีเกามีเกามีเกาหัวนิดนึง ถ้ายืนแบบนิ่งๆเขา นี่ครับตัวของโคนเขาจะเล็กแบบนี้นะฮะ โจมตี โอเค เฮ้ยแต่เฮ้ย โอ้ยตีเร็วอยู่ดูดิมันข่วนแบบต่อเนื่องมากครับ เนี่ยถ้าเร่ง speed ก็จะเร็วขึ้นแต่ผมขอไม่เร่งแล้วกันมาเดี๋ยวอัพกันเลยดีกว่าขั้นแรกครับใช้เงินหนึ่งแสนนะครับ damage เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ครับโอ้โหมันก็ตีเร็วข่วนเร็วขึ้นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวมันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมว่าตัวมันเป็นตัวละครท้ายเกมนะครับหนึ่งแสนนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็สองแสนนะครับ สามหมื่นสองพัน ระยะหกสิบครับโนมุสแลมนะฮะ โอ้โห circle ไม่ตีแอร์นะครับ โนมุสแลมนี่ไงเอาโนมุออกมา โอ้โหอัญเชิญ ใส่อัญเชิญมาตี โอเคขั้นต่อมาครับ สองแสนห้าหมื่น ครับ damage เป็น หกหมื่นสองพัน แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับมีแค่สี่ขั้นนะห้าดาวนะฮะขั้นนี้นะครับผม damage จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะแปดสิบเลยครับกดไปฮะ นี่ครับสามวิตีทีหนึ่งครับทุกคนใช้เงินจริงๆอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนนะครับ นี่ฮะไม่ตีแอร์นะครับสามวิตีทีหนึ่งถ้าเวลร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ damage จะอยู่ประมาณ สี่แสนนะครับ สี่แสนห้า สี่แสนแปด ผมว่านะประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตีเร็วพอสมควรเลยนะครับ พอวางเนี่ยผมว่ามันก็ ต้นเกมได้ไหมมันก็ถ้าไม่มีไปเล่นก็ได้นะเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ damage อยู่ประมาณ อ่าเท่าไหร่อ่ะสี่ สี่พัน สี่ประมาณ ห้าพัน แล้วกันกลมๆ ห้าพัน ใส่ orb อีกนะครับเป็นหมื่นหนึ่งนะฮะมาวางต้นเกมแบบโง่ๆนะครับตีแบบตีเร็วมากนะครับเป็นโคนด้วยก็ถือโอเคดีที่มันไม่เป็นซิงเกิลนะครับเนี่ยแหละครับผมตัวละครนี้นะฮะตัวของโทมูระนะครับเดี๋ยวขออนุญาต buff แล้วกันคือตัวมันต้องต้องรอพวกเจ็ดดาวมากกว่านะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้ามันเจ็ดดาวเนี่ยต้องรอดูกันว่ามันจะ เก่งขนาดไหนนะเอออันนี้เป็นเป็นแค่ หกดาวนะครับเอ้ยเป็นแค่ห้าดาวนะครับเออหกดาวยังไม่มานะหกดาวมาอีกกูอีกนานเลยนะครับอ่ะ buff ไปแล้วก็ buff ไปครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage อยู่ที่นี่ครับผม เจ็ดแสนนะครับกลมๆคือประมาณสองล้านนะเกือบเกือบสองน่าจะสองล้านแหละนี่ฮะนี่คือของโทมูระนะครับตีค่อนข้างไกลอยู่นะเนี่ยระยะน่าจะประมาณเก้าสิบ แปดสิบเออแปดสิบเมื่อกี้ buff เป็นเก้าสิบหกนะครับก็ buff แล้วระยะมานิดนึงอ่ะฮะนี่ครับนี่คือตัวนี้ห้าดาวนะครับทุกคนยังไงคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็เอาไปใช้ได้แต่ว่าอาจจะยังใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมแนะนำให้รอเป็นหกดาวเจ็ดดาวดีกว่านะครับอันนี้อาจจะมีผลมากกว่านะครับทุกคนครับโอเคในวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ก็ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ